พวกเรากบ
หลาม
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง YouTube ช่องปลอมนะครับทุกคนครับ
ยูฮู
ดีใจทำไมเอ๊ะ
ก็พวกเราต้องดีใจตลอดไม่ใช่เหรอเจ้ากบ
ไออันนี้ไม่ใช่เรื่องดีใจเลยฉลาม ผมก็ได้โพสต์ไปในชุมชนช่องผมแล้วนะฮะ นี่ก็จะเขียนว่าช่องกบหลามใน YouTube ตัวปลอมนะครับผม ประเด็นคือผมบอกให้ทุกคนเนี่ย report ช่องใช่ไหม แล้วก็แบบว่าให้ไปกด unsub ใครที่กดติดตามไว้เนี่ย ทุกคนสังเกตยอด sub ตรงนี้นะครับผมนี่ 1 2 3 หมื่นใช่ไหม พอมาดูอีกทีก็คือยอด sub มันเพิ่มเว้ย สรุปคือมา report หรือมากด sub เพิ่มวะเนี่ยทุกคน และส่วนที่ผมไม่ชอบที่สุดก็คือช่องนี้นะผมได้มีการแบบว่าโพสต์ข่าวสารปลอมนะครับ มีข่าวจะบอกทุกคนก็คือเป็นเอเลี่ยนติดโควิดนะครับวันนี้ อันนี้ยิ่งไม่โอเคใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นข่าวปลอมใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เอเลี่ยนก็ยังสุขภาพดีอยู่นะครับ
และดูคลิปนี้มีการเขียนว่าทุกคนอย่าด่าพี่ว่าตัวปลอมเลยพี่คือตัวจริง เอ้ย
เออ
เอาเป็นว่าทุกคนก็นั่นแหละครับผมอย่าลืมมา report ช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด unsub ช่องนี้ด้วยนะถ้าใครแบบว่าเผลอกด sub ไปนะทุกคนโอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ